นี่แค่นี้ก็ เดี๋ยวรอปลาสุกอีกนิดหนึ่งเนาะ สวัสดีจ้า วันนี้ย่าน้องคุณก็จะมาแกงส้มปลานิล แกงส้มปลานิลใส่กะหล่ำดอก แล้วก็ อันนี้มะรุมอ่อนนี่นะจ๊ะ นี่จ้ะ เครื่องปรุงก็จะมี ปลาร้า ผงปรุงรส อันนี้น้ำ อันนี้มะขามเปียก มะเขือเทศ อันนี้ มีพริกแกง พริกแกงส้มกับ ปลากระป๋องจ้ะ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ ปรุงรสตามชอบเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ นี่ก็ น้ำปลาร้า
น้ำตาลปี๊บ คราวนี้ก็จะเอาอันนี้ใส่
อันนี้ก็จะใส่ ใส่ไปด้วยเลยเนาะ นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเหลือแต่ปลารอให้ รอให้ผักสุกสักหน่อยก่อน รอให้ผักสุกสักนิดก่อนแล้วก็ค่อย ใส่ปลาเนาะ ถ้าใส่ไว ปลาก็จะเละ ปิดไว้ก่อน สักแป๊บ แล้วก็ช้อนฟองมันออกหน่อย นี่จ้ะ ใส่ปลาไป ต้องหัวใส่ก่อน ล้างสะอาด อันนี้ปลานี่ย่าเอาน้ำมะกรูด เอามะกรูดล้างกับเกลือเนาะ เกลือ อืม ล้างเพื่อว่าปลาจะได้ไม่คาว แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไป นี่จ้ะ อืม มันจะออกเปรี้ยวหวานมะเขือเทศด้วย แล้วก็ปิดฝาไว้สัก
You say that I'm psychotic, but then you like it like that.
โอเค แค่นี้ก็
It's like
เดี๋ยวรอปลาสุกอีกนิดหนึ่งเนาะ
and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic
อืม
and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have.